สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลย อยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังรับฟังกันวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรมนะคะในการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งเป็นผลงานนะคะของราชมงคลพระนคร ที่ได้ลงพื้นที่ในการศึกษาวิจัยนะคะ เพื่อพัฒนาออกแบบนวัตกรรมช่วยเหลือผู้สูงอายุที่จังหวัดชัยนาทค่ะ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยประชากรผู้สูงอายุก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ การที่เราได้มีการนำแนวทางในการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมคุณค่า การพึ่งพาตัวเองด้านเศรษฐกิจ ให้สามารถนำไปใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับผู้สูงอายุมีความมั่นคง แล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีคุณภาพค่ะ โดยดร.ธานีสุคนธชาตินะคะ อาจารย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบของราชมงคลพระนคร ก็ได้ศึกษาข้อมูลโครงสร้างประชากรของประเทศไทย โดยก็พบนะคะว่าที่จังหวัดชัยนาทนั้น เป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปีที่ร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่ง ซึ่งสูงกว่าค่าร้อยละของประเทศไทย ที่ประชากรกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ของประเทศ ที่มีผู้สูงอายุคิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสองห้า ค่ะ ของประชากรรวมนะคะ และจากการคำนวณของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็พบว่าชัยนาทค่ะ ก็ติดอันดับที่หกของประเทศไทยของเรานะคะ ที่มีดัชนีการสูงวัยในทุกอำเภอ โดยที่เฉพาะอำเภอมโนรม อำเภอวัดสิงห์ อำเภอสัพพยา แล้วก็อำเภอสรรคบุรีค่ะ ซึ่งจากข้อมูลนี้นะคะ ก็เลยเกิดแนวคิดการใช้ทุนทางวัฒนธรรม มาสนับสนุนการสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยใช้วัสดุเหลือทิ้งจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรม เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีรายได้ ด้วยการใช้ประโยชน์จากภูมิปัญญา สร้างต้นแบบชุมชนผู้สูงอายุเข้มแข็งขึ้นมาค่ะ โดยดร.ธานีนะคะ ก็บอกค่ะว่าที่ชุมชนบ้านห้วยกรด ตำบลสารบุรี จังหวัดชัยนาทค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกต้นตาลโตนดที่สำคัญของภาคกลาง ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ ก็จะทำน้ำตาลเป็นอาชีพเสริม รองลงมาจากการทำนาตลอดทั้งปี โดยพบนะคะว่าในแต่ละปีนั้นก็จะมีวัสดุเหลือทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นใบตาล ก้านตาล คางตาล เปลือกตาล แล้วก็เมล็ดตาล โดยชุมชนก็ได้นำวัสดุเหลือทิ้งนะคะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ เช่นไม้กวาดก้านตาล ฉลอม ตะกร้อ แล้วก็ปลาตะเพียนสาน ดังนั้นนะคะก็จึงคิดต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์จากต้นตาลโตนด ให้เป็นผลิตภัณฑ์เด่นของชุมชนค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด และก็ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้มีรายได้ โดยการวิจัยนะคะก็จะแบ่งออกเป็น สาม โครงการย่อยด้วยกันค่ะ โครงการแรกนะคะก็จะเป็นการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของที่ระลึก เชิงการท่องเที่ยวจากวัสดุเหลือทิ้ง ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ตาลโตนด ตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนจำนวน สิบ ผลิตภัณฑ์ด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นใบตาลจักสานเป็นโคมไฟ กระเป๋าก้านตาลแล้วก็คางตาล ผลิตเป็นโคมไฟเก้าอี้ กล่องใส่ของท้ายรถมอเตอร์ไซค์ ชั้นวางผลิตภัณฑ์ เมล็ดตาลค่ะ สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ประยุกต์ศิลป์ของที่ระลึกประจำจังหวัด ได้แก่นกเงือกจากกะลาตาลด้วยค่ะ ในกลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นการออกแบบบรรจุภัณฑ์แบบพึ่งพาตนเองสำหรับผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปจากตาลโตนดนะคะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าจำนวน สิบ ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน เครื่องหมายการค้าตาชาวตาลหนึ่งแบบ แล้วก็ภาพแสดงเอกลักษณ์หนึ่งแบบค่ะ ได้แก่ภาพแสดงเอกลักษณ์รูปกระบอกตาล บรรจุภัณฑ์ขนมตาลเสียบไม้ ลูกตาลลอยแก้ว น้ำตาลสด น้ำตาลโตนดก้อน น้ำตาลโตนดกึ่งแข็ง ขนมกง ข้าวหมากน้ำตาลสด ผลิตภัณฑ์ถุงผ้า น้ำตาลโตนดเชื่อม แล้วก็บรรจุภัณฑ์สำหรับผลิตภัณฑ์ไม้นวดจากคางตาลค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นการพัฒนาต้นแบบเครื่องจักร เครื่องกรีดใบตาลเพื่อการจักสาน แล้วก็อุปกรณ์สนับสนุนการผลิตตาลนะคะ ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับชุมชน เป็นเครื่องจักรที่จะออกแบบมานะคะ เพื่อพัฒนาแล้วก็อำนวยความสะดวก แล้วก็ลดเวลาการทำงานของผู้สูงอายุ ช่วยในการกรีดเส้นใบตาลให้มีขนาดเท่ากัน เพื่อให้ง่ายต่อการจักสานเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์ โดยการพัฒนานะคะได้รับความร่วมมือจากว่าที่เรือตรี ดอกเตอร์ทรงวุฒิมงคลเลิศมณีค่ะ และดอกเตอร์ประกอบชาติพุกนะคะ อาจารย์สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งเครื่องดังกล่าวนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุสามารถใช้งานได้ง่าย ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมนะคะ อย่างเช่นกลไกไม่มีความซับซ้อน สามารถซ่อมแซมได้เอง วัสดุอุปกรณ์ก็สามารถหาซื้อเปลี่ยนได้ภายในพื้นที่ ใช้งานได้โดยผู้สูงอายุที่เป็นสุภาพสตรีได้ด้วย ซึ่งผลจากการทดลองนะคะ ก็พบว่าปริมาณการกรีดใบตาลขนาด สาม มิลลิเมตร ได้ปริมาณเส้นใบตาลมากที่สุดอยู่ที่ สิบสามจุดสาม เส้นค่ะ ใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด วินาที หรือ หนึ่งพั พันสองร้อยเก้าสิบสี่ เส้นต่อชั่วโมง ในขณะที่ขนาด ห้า แล้วก็ แปด มิลลิเมตรนะคะ สามารถกรีดได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ และ แปดร้อยแปดสิบสอง เส้นต่อชั่วโมง ซึ่งผลผลิตที่ได้นะคะ มากกว่าการใช้แรงงานคนนะคะ ถึง สิบสี่จุดเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เท่าด้วยกัน แล้วก็ยังสามารถกำหนดขนาดวัตถุดิบได้แม่นยำด้วยค่ะส่วนผลการศึกษาขั้นตอนการพัฒนาต้นแบบบรรจุภัณฑ์แบบพึ่งพาตัวเองได้นะคะ ก็มีการทดสอบผลิตบรรจุภัณฑ์ แล้วก็ทดสอบการบรรจุโดยผู้สูงอายุจำนวน สามสิบ คน โดยพบว่าผู้สูงอายุค่ะ สามารถทำได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเลย แล้วก็มีการพัฒนาตนเองให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงแบบอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ส่วนด้านของการสำรวจผลิตภัณฑ์ต่างๆจากตาลโตนดนะคะ ก็ได้รับความพึงพอใจจากผู้บริโภคคิดเป็นร้อยละแปดสิบ จากปัจจัยด้านราคา ด้านความงามค่ะ การสื่อสารวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็การส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจากการสำเร็จของโครงการนะคะ ก็สามารถที่จะตอบโจทย์แนวคิด บี ซี จี Model ค่ะ สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์รองรับสังคมผู้สูงอายุ การดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การพึ่งพาตนเองอย่างสร้างสรรค์ ตามนโยบายของรัฐบาล และยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ด้านสังคมผู้สูงอายุค่ะ โดยการนำผลงานและนวัตกรรมของกลุ่มผู้สูงอายุ ภายใต้ตราสินค้าชาวตาล ซึ่งได้รับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา เครื่องหมายการค้า เข้าร่วมการแสดงผลงานในมหกรรมความยั่งยืน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสาม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้วย ด้วยผลสัมฤทธิ์นะคะ ก็คือชุมชนผู้สูงอายุมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีหน่วยงานภายนอกให้การตอบรับในการออกร้านแล้วก็นำผลิตภัณฑ์ไปวางจำหน่ายอย่างต่อเนื่องอีกมากมาย ภายใต้การสนับสนุนนะคะ จากบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน โดยโครงการไอซ่านะคะ ส่วนเครื่องกรีดใบตาลเพื่อการจักสานขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการยื่น ขอจดอนุสิทธิบัตรทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นต้นแบบการใช้ประโยชน์จากทุนในชุมชน แล้วก็เป็นแนวทางสำคัญในการนำพาชุมชนไปสู่ความยั่งยืนได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่ดีเลยนะคะ ในการที่จะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้กับชุมชนนะคะ ยิ่งชุมชนที่มีผู้สูงอายุเป็นอย่างมากนะคะ การที่เราได้เข้าไปช่วยส่งเสริม ในด้านของการสร้างสรรค์อาชีพ สร้างงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักหรือว่ารายได้เสริมนะคะ ก็จะเป็นการให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้อย่างที่เราทราบกันดีแล้วว่า ปัจจุบันสังคมผู้สูงอายุกำลังคืบคลานเข้ามาในประเทศไทยของเรามากขึ้น หลายๆจังหวัดเองก็มีประชากรสูงอายุเพิ่มมากขึ้นแล้วเช่นกัน อย่างที่บอกไว้ในช่วงต้นของรายการนะคะว่าจังหวัดชัยนาทเองก็มีผู้สูงอายุนะคะติดอันดับหกของประเทศเลยนะคะที่มีดัชนีความสูงวัยในทุกอำเภอและอนาคตนะคะหลายๆจังหวัดเองก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันไปเรื่อยๆการที่เราได้มีองค์ความรู้ที่ดีอาจารย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นของราชมงคลเองหรือว่าจะเป็นของที่ไหนก็ตามนะคะอาจารย์แต่ละท่านก็จะมีองค์ความรู้อยู่ในตัวที่แตกต่างกันไปการที่เราได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวชุมชนครั้งนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อตัวผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP Update แล้วนะคะครั้งหน้าจะพาไปอัปเดตเรื่องอะไรกันอีกอย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ